สวัสดีจ้ามื้อนี้มาหว่านข้าว นาบ้านหนองตาดของป้าเองจ้ะ กำลัง ปั่นพอดี นี่กำลังปั่นรถ ไถ นาบ้านหนองตาดของป้าเอง หญ้าหลาย นี่ค่ะรถกำลังปั่นได้รอบเดียว โอ้ดอกดาวกระจายกันหลายเพิ่ง พี่น้องเอ้ย สิได้กินบ่ข้าวปีนี้ ประมาณนี้แหละจ้า ดาวกระจาย หน้าบ้านหนองตาด แค่นี้ละจ้า วันหลังถ่ายให้เบิ่งใหม่ กดไลค์ กดติดตามป้าในได้จ้า ขอบคุณค่ะ